ยุคนี้ต้องทำออนไลน์ค่ะ แต่จะทำทั้งทีต้องทำให้ปังเท่านั้นนะคะ เลือกจากแบรนด์ที่ถูกและทีมที่ใช่นะคะ ก็ทำให้ความสำเร็จของคุณง่ายไปครึ่งทางแล้วค่ะ และที่นี่แบรนด์ปนันชิตารับรองเลยค่ะ ว่าเป็นแบรนด์ที่คุณเลือกไม่ผิดแน่นอน
รางวัล Best Quality Business of Supplement ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ ปนันชิตาครับ
สมัครครั้งเดียวขายสินค้าได้ทุกตัวในแบรนด์นะคะ ส่วนการตลาดไม่ต้องพูดถึงค่ะ ศาสตร์ไม่ยั้ง ด้วยความที่บอสหน่อยปนันชิตานะคะ เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตลาด การทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักสบายหายห่วงค่ะ มีโปรโมชั่นให้ตัวแทนทำต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรทอง โปรเงิน โปรเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวในประเทศหรือเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไม่นับรวมกำไรที่ขายได้อีก โปรทุกโปรเป็นโปรที่ทำได้ไม่ขายฝันค่ะ ส่วนเรื่องทีมงานนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ มนเป็นหนึ่งในทีมงานของ หนึ่งหกแปด นะคะ เป็นโค้ชของแบรนด์ปนันชิตา และเป็นผู้นำทีม หนึ่งหกแปด ค่ะ เมื่อใครที่สมัครตัวแทนเข้ามาในทีม หนึ่งหกแปด นะคะ จะได้รับการเทรน การเรียนการสอนในวงการออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็การยิง ad ในแพลตฟอร์มต่างๆด้วยค่ะ รวมไปถึงวิธีการเขียนแคปชั่น ทำรูป ทำคลิปวิดีโอนะคะ ทุกอย่างทั้งหมดสอนฟรีค่ะ โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียว และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ทีม หนึ่งหกแปด ของมนจะเป็นบ้านหลังที่สองค่ะ ที่จะทำให้คุณมีความสุขกับการหารายได้แบบยั่งยืนนะคะ เพราะมนเชื่อว่าความสำเร็จทุกอย่างมันต้องมาพื้นฐานของความสุข ถ้าคนเรามีความสุขแล้วจะทำอะไรก็จะทำได้ดีค่ะ ผลลัพธ์ก็จะได้ดีตามด้วยนะคะ ฟังถึงตรงนี้แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม หนึ่งหกแปด ในแบรนด์ปนันชิตานะคะ ถ้าเลือกปนันชิตามองที่ทีม หนึ่งหกแปด โค้ชมน คนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ปนันชิตา ทีม หนึ่งหกแปด ค่ะ